โอ้ย บ้านลอยฟ้าใครอะอย่างเท่ เฟี้ยวมาก โอ้ my god เท่จัดเลยบ้านลอยฟ้าใครเอ่ย เฮ้ย บ้านใครเนี่ย โอ้โห มะนาวเต็มเลย โอ้ย บ้านหลังนี้ดีครับ แล้วดูทำทำบันไดวนด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เขาออกแบบบันไดแบบว่า มันเป็นบันไดวนนะเนาะ ก็เอียงๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมทำให้มันสวยขึ้นก่อน บันไดก็จะแบบว่า มีสไตล์ มีสไตล์ ว้าว เป็นบันไดที่ขึ้นยากนิดนึงนะครับ นี่ แต่ว่าเท่ เออ เท่เกินบันได ต้องเป็นสถาปนิกชื่อดังแน่เลยเนี่ย ที่แบบว่าออกแบบให้เอียงขนาดเนี้ย เป็นสถาปัตยกรรมของอ่าชาวดาวินนะครับ ใครก็ไม่รู้นะ ผมพูดชื่อมั่วๆ ชาวดาวินคือใครก็ไม่รู้แหละ มาอยู่เลยไหมพี่ <laughs> ตั้งชื่ออะไรกันนะ ยึด ตั้งชื่อว่ายึดนะครับ พี่เล่นด้วยได้ไหมได้ครับ จอยเข้ามาเลยครับ ช่วงนี้พี่ไปไหนมาเหรอครับ ก็ไม่ได้ไปไหนครับ อยู่ในหัวใจของทุกคนเสมอนะครับ อันนี้ก็คือเดินขึ้นบ้านได้สบายนะครับ พี่ชื่ออะไรครับ After X ครับผม สุดหล่อคนนี้คนเดียว After X หล่อที่สุดในโลกครับ เน้นสวยงาม เน้นสวยงาม อันนี้แบบธรรมดานะ ขึ้นไป แล้วมีเอียงครับ นี่ บันไดเอียง โอ้โห โคตรสถาปนิก จะเท่ไปไหน มีประตูบ้านด้วยเหรอ โอเค เดี๋ยวเราเอาไฟมาติดนะครับ เพราะว่า โอ้โห แค่พูดคำว่าเอาไฟมาติด ไฟก็ดับทันทีครับ ให้ตายเถอะ อุ้ยอุ้ยมีมี อุ้ย มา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 อยู่ มาอยู่ เอาดิ ขึ้นมา แน่จริงก็ขึ้นมาดิ โอ้ยเขาแน่ คนนี้ คนนี้แน่จริงครับผม ยำกระหม่อม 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 ผลักไม่ไปเหรอ นี่แน่ บ้านเราขึ้นมายากนะ <laughs> ดูดูดู พยายามอ่ะ เออ ขึ้นมาไม่ได้หรอกเว้ย ว้ายเบ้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  ดื้อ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  ขึ้นมาไม่ได้หรอกดื้อ ดื้อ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  ดื้อ ขึ้นมาไม่ได้หรอกไอ้น้อง ว้าย น่าสงสารจัดยืนกันสามคนเลย ทำอะไรเราไม่ได้ครับ จะหมัดจะมวยอะไรก็ขึ้นมาเลยเควิน ขึ้นมาไม่ได้เลยโอ้โห ขึ้นมาเลย โอ้โหมากันเต็ม โอ้โห เดี๋ยวรอให้รอให้อยู่ รอให้อยู่อย่าตุยนะ เอาเอ้ย รอดไหมเนี่ย อย่าตุยกันนะ แน่จริงก็ขึ้นมา เฮ้ยแน่จริงอ่ะแน่จริงจริงแน่จริงเอ้ยยำกระหม่อม ยำกระหม่อมโอ้ยมีคนโดนเล่นแล้ว เรียบร้อยโอ้ย ตัวแตกสลกขาดตัวแตกไปเลยอ่ะ ใครก็ไม่รู้ตัวแตกไปแล้ว น่าสงสารอ่ะ โอ้โหร่างเหลว แหลกเหลวเป็นผุยผง มุ้งหมี บ้านเราต้องมีหมีนะครับไม่ได้เอาไว้ อันนี้คือ คุณยาม คุณยามหน้าหมู่บ้าน คุณยามต้องปกป้องเรา นี่เลยพี่ยามหน้าหมู่บ้านให้พี่ยามปกป้องโอเค นี่เลย เรามียามแล้ว ปกป้องเราจาก อันตราย ยา น้องคิวขึ้นมาเร็ว นี่ไงใครทำ วี พี ผมอ่ะล่วงไป โอ้โหขึ้นมาแบบขึ้นมาเลยอ่ะ นี่ไง ใครจะมาทำ วี พี ผมไม่ได้นะครับ อย่ามานะอย่ามา เออล่วง รอด โอเคแจ๋ว ทุกคนเก่งมากทุกคนเก่งมากรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว